และเราก็มาพูดคุยกับอีกสายหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะฮะสวัสดีครับคุณก้อง
สวัสดีค่ะคุณก้อง
สวัสดีครับผม
ครับโอ้เสียงหล่อ
ค่ะเสียงหล่อมากเลยคุณก้องไหนคะเนี่ย
จากสกลนครครับ
โทรทางไกลเหรอคะหรือไง
ครับผมฟังผ่านแอปของ95แล้วก็
อ๋อ
โทรขอเพลงครับผม
ก้องไหนครับก้องห้วยไร่หรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อวันนี้
ฮะ
<laughs> ครับพี่กบครับ
คุณอย่ามาอำนะก้องห้วยไร่นี่เขางานเยอะมีงานทุกวันทุกคืนน่ะจะมีเวลาโทรมาหาพวกเราเหรอ
เฮ้ย
อืม
สองหนุ่มสาวคู่นี้จับคู่กันทันทีต้องขอสักหน่อยครับพี่
เอ้ยเดี๋ยวก่อนก้องห้วยไร่จริงๆใช่ปะ
ครับ
เฮ้ย
เอ้า
<laughs> อ่าสวัสดีน้องก้องห้วยไร่ด้วยนะคะ
นี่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  นี่ ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เออร้องเพลงให้ฟังก่อน
ต้องร้องเพลงของตัวเองมาสักหนึ่งท่อนได้มาเพื่อเป็นการพิสูจน์กัน
เด็กอุทัย
เอ้ย
<laughs>
ไม่ใช่สิก้องห้วยไร่เขาต้องใส่ว่าสิบถิ่มกัน
โอเคโอเคพี่
เออ
ใส่บาสิบอทิมกันใส่บาสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
โอ้เสียงก็เหมือนอยู่นะ
ใช่นะคล้ายๆนี่คุณเป็นก๊อปปี้โชว์ของก้องห้วยไร่ใช่ไหมคะ
โอ้พี่เอาอะไรไม่ดังขนาดนั้นพี่ยังไม่มีก๊อปปี้ครับ
อ้าวไปว่าเขาไม่ตัวจริงโอ้โห
ตัวจริงเถอะ โอ้โห
ลมอะไรพัดมาเนี่ยก้องห้วยไร่ซุปตาแบบตอนนี้ เพลงนี่อยู่ในอันดับหนึ่งทุกสถาบันเลยนะเนี่ย
นะ
ของเราด้วย
อืม
ของ95ด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างไม่มีโอกาสได้คุยกันเลยตั้งแต่แบบไสว่าสิบทิมกันดังมากๆเนี่ยนะคะ
ก็ดีใจครับพี่ครับตอนนี้ก็ทำงานทุกวันเลยครับตอนนี้
อืม
เดินทางเข้ากรุงเทพครับเพิ่งเสร็จงานที่นครพนมกับหนองคายเมื่อวานครับผม
ครับ
อ๋อค่ะแล้ววันนี้มาเล่นที่กรุงเทพใช่ป่ะเล่นแถวไหนคะ
มีเล่นอยู่แถวแถวตลาดสมาพรแล้วก็มีที่กม.6ครับ2ที่ครับผม
อ๋อเหรอเมื่อวานนี้เพิ่งไปแถวกม6มาเดี๋ยวนี้อับย่องไปดูดีกว่าถ้าเกิดแบบ เดี๋ยวย่องไปดูกล้องได้ไหม
ผมก็จะจ้องดูพี่เหมือนกันว่าพี่อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มีเล่นที่กม6ใช่ไหม
ครับผม
เห็นป้ายเพราะอยู่แถวบ้านเรา
เออ ครับเมื่อวานนี้พาพี่เก๋ไปกินขนมเบื้องมา
<laughs>
เพิ่มความหวานเพิ่มความหวาน
เออครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวคืนนี้จะไปสังเกตการณ์
นะ
ครับผม
ใกล้ๆบ้านพอดีนะฮะ
อ่า
ครับผมขออนุญาตถามแป๊บนึงครับ
จ้ะ
ว่า
เห็นที่พี่ไปไหนด้วยกันบ่อยๆนี่ทุกพี่แอบชอบกันใช่ไหมเนี่ย
ยังว่าเรา
เฮ้ย พูดอย่างนี้โอ้โห
เสียหายเราโฟกัสเรื่องงานอยู่ตอนนี้ไม่ยังไม่คิดเรื่องความรักเลยก้อง
ครับ คือเป็นเพื่อนกันทำงานด้วยกันแต่ว่าในอนาคตเนี่ยจะพัฒนาไปยังไงก็มันก็สุดแท้แต่นะครับ
ไม่แต่จริงๆคือพี่จะตอบแบบนี้นะก้องนะคือจริงๆแล้วเราไปกันเป็นกลุ่มแต่ว่านักข่าวอะไปถ่ายมาเห็นเป็นแค่สองคน
เนี่ย เห็นไหม
เออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่มีอะไรกันจริงๆพี่กับพี่กบยังแบบเป็นเพื่อนกันอยู่
ครับ
เราก็แค่ดูกันอยู่แค่นั้นเอง
อืม
นะอย่าแบบอย่าไปเชื่อข่าวลือ
อืม
<laughs> รู้สึกหมั่นไส้ตัวเองนะ
คือกล้องพูดอย่างนี้พี่จะเสียหายนะครับผม
โทษพี่ผมขอโทษ
อ่ะเนี่ยนะอุตส่าห์บอกว่าโทรมาคุยกันให้ขอบคุณแฟนๆ FM95 เนี่ยที่แบบเขาช่วยกันโหวตเพลงเราขอเพลงเรากันนะจนขึ้นอันดับหนึ่งมาหลายสัปดาห์แล้วนะคะ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆ AM95 ลูกทุ่งมหานครทุกๆคนเลยครับ
ค่ะ
ว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่หลังจาก วันเกิดของผมที่ผ่านมาจริงๆครับไม่เคยคิดคืออันดับแรกจริงๆคิดแค่ว่า มีพี่น้องเขาชื่นชอบในผลงานเพลงเราขอแค่ติด1 ใน 20ของ FM95 นี่ก็สุดยอดแล้วแต่มันเกินคาดจริงๆต้องขอบคุณมากๆครับให้การตอบรับแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องขอบคุณพี่กบพี่เก๋ด้วยนะครับที่
อืม ครับ
โอ้ไม่อยากจะพูดว่าอะไรมากมายขนาดไหน
ไม่อยากจะพูดด่าเลยค่ะ
บ้าเออ
เรื่องคาใจว่าตกลงพวกพี่แอบชอบกันหรือเปล่า
เปล่าค่ะไม่แอบชอบไม่มีจริงๆบอกจริงๆว่าโฟกัสเรื่องงานจริงๆนะ
ครับเอาละฮะขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวมีโอกาสได้คุยกันนะก้องขอบคุณมากดีใจด้วยที่วันนี้น้องสำเร็จขนาดนี้นะคะ
ขอบคุณมากๆครับพี่กบพี่เก๋ครับ
ค่ะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ